สวัสดีสวีดัสพี่น้องครับผม สวัสดีฮูสระน้ำแห้งๆครับผม ผมว่าสิบทายแต่ก็อยากทายพี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลาได้ไปดักหนูครับ ก็พอมีหมายอยู่ครับพี่น้องแต่เวลาว่างค่อยมีการบ้านหลายครับ นี่ก็ว่างๆครับ วันอาทิตย์วันว่างๆครับก็เลยมา จับปลาน้ำแห้งนะครับ อันนี้ก็ห้อยผมจับไปหมู่บ้านนะครับผมว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมก็บ่ค่อยอยากถ่ายคลิปปานใดครับโทรศัพท์มันบ่เป็นใจให้ถ่ายคลิปนานๆครับ เพราะสิครับผมถ่ายคลิปเกินสองสามนาทีขึ้นไปสิครับตอนหนึ่งสิครับเสียงมันสิแบบ ในภาพเสียงเอ้ยในภาพภาพมันเสร็จก่อนนะครับส่วนเสียงมันค่อยตามมันคือว่าเขาเอิ้นว่าเสียงมันบ่ตรงนั่นแหละครับพี่น้อง ยังโมโหครับ ผมก็ ตอนแรกๆมันบ่เคยเป็นครับพี่น้องแต่อยู่ๆมันก็เป็นมาแต่ตอนที่โทรศัพท์ผมเปียกฝนนิดนึงตอนนั้นครับ ครับผมจับได้หลายแต่วันนี้ครับเห็นบ่ปลาอยู่ข้างใน เมื่อกี้น้ำกระเพื่อมนะครับ วันนี้ผมว่าแล้วหูหยังแถบมันหูเอียนนะครับพี่น้องวันนี้มันผมขุดเมื่อวาน เอาพี่น้องเดี๋ยวผมขอจับก่อนครับนี่นี่เนี่ยปลานะ โอ้โหโอ้โหแนมเห็นบ่ครับด้วยกล่อง กล่องกล่องให้แต่หมื่นๆอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอจับก่อนครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวลุยเลยครับ มาครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ ครับเมื่อกี้ครับแต้ม แต้มแรกเก็บไปแล้วครับกะ จับต่อครับ ผมหาบนน้ำกระเพื่อมครับได้ไปจับบนน้ำกระเพื่อม อาจจะอยู่เนาะบริเวณกล่องนะครับจังหน่อย อาจจะผมผมอาจจะผมจับผมจับในบริเวณกล่องดีกว่าครับเดี๋ยวจะไปจับนอกบริเวณกล่องเดี๋ยวผมคอยหันกล่องตามครับ ครับเรียบร้อยครับอีกแต้มหนึ่ง สวยๆครับ มาครับอีกแต้ม นี่ครับพี่น้องครับ ยายมองครับ หามัน ทางพุ่นนะครับลองเวิงครับน้ำมันลึก ครับพี่น้อง สรุปได้สามแต้มนะครับ สองสามแต้มครับผม เนื่องจากว่าผมหาจุดบ่อนปลาบ่อยู่ครับ ดินมันโลมแห้งครับเหรอ เห็นน้ำสิมันเหลือเหมือนน้อยมันบ่ครับ จริงแล้วมันบ่น้อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า อย่างว่าแหนมันหนาครับพี่น้องแหนแล้วก็ขี้ต้มมันดูดลม มองหันผมยางไว้พุ่น ผมเห็นกระแตมันแลนนี่ครับตืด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 มันเข้าหูมันนี่แหละ หูเท่านั้นแหละครับ กระแตมันแลนตืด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 แลนเข้าหูครับ ผมมัวแต่หาปลาอยู่ผมแนมไม่เห็นผมผมหัวกล้องสิแนมเห็นบ่ครับ ผมว่าบ่หนาแนมเห็นดอกครับพี่น้อง ตอนนี้หาตำแหน่งปลายากแฮงครับปลามันดุด ไปหมุนอยู่เลยกับหัวครับมันมีทั้งปลาดุกปลาคอปลาเข็ง มี สำนีบ่นี่แต่ว่า มันยังเหลือปลาเลยครับปลาคอก็ยังเหลืออยู่ ปลาเข็งมันเหลือหลายอยู่เลยครับ แต่ว่ามัน มันดุดไปทางไหนผมโมโหคือกันครับพี่น้องบ่ได้แนม เอาครับพี่น้องได้มื้อนี้ ผลงานคือเอาแยงมาไงครับ ครับ ได้สองสามโต้ครับพี่น้อง ครับผมสำนีนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่เขาขอบคุณที่เขามารับชมครับผมครับบ๊ายบายครับ